จากนั้นนะคะเราก็เอาใบไม้ เศษใบไม้เศษกับข้าวเนี่ยเทลงไปในวงตาข่ายเนี่ยนะคะ พวกที่เราตัดทิ้งทั้งหลายเนี่ยเอาเข้าไป ทับถมไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่ามันจะเต็ม แต่ว่าระหว่างที่ เราใส่ใบไม้เนี่ย กับเศษอาหารเนี่ยนะคะ เราควรจะใส่ขี้วัวไปด้วย คือตามสัดส่วนเขาก็ให้ใส่1/3แต่ว่าเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปก็ได้ค่ะ เป็นขี้วัวขี้ไก่ ขี้หมู ขี้ สัตว์ กินพืชได้หมดเลยนะคะ ค่อยๆสลับไปเรื่อยๆเททีละส่วน คือถ้าเราใส่ใบไม้ครบ คิดกะว่ามันเยอะแล้วเราก็เอาขี้วัวมาโปะนะคะ แล้วก็ค่อยเอาใบไม้มาโปะอีกทีหนึ่งส่วนเศษอาหารเนี่ยเททุกวันอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรค่ะ